มา มันมีข้างล่างที่เรายังไม่ได้ไปใช่ไหม ขอลงไปดูหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเราคิดว่าทุกอย่างมันน่าจะจบแล้ว ใช่ไหม เอ้ย เปิดแล้วเปิดแล้ว ขอเติมไฟฉายก่อน มืดเกิน อันนี้คือที่ไหนไม่รู้แล้ว น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วล่ะ เข้าเลย อ๋อ บ้านไอแซค อ๋อ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง เจคอบ โน้ตฆ่าตัวตายของเจคอบงั้นเหรอ ใช่ใช่ใช่ มัน มันใช่ โอ้ย แล้วทำไมมีเลือดอยู่ทุกที่ไม่เข้าใจเหมือนกัน แปลว่ามีคนมาอยู่ที่นี่เหรอ แต่ไม่มีร่างกายคน งงเหมือนกัน มันมืดอะ เพราะว่าคิดน่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วที่เราได้มา คือ Suicide Page หรือ Suicide อะไรวะ สักอย่าง มาหาละ โอเคครับ ยินดีต้อนรับเจ้าหนู ไหนขอดูซิว่านายได้อะไรเพิ่ม โอเค เอานมให้ฉันได้แล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะทำอะไรบางอย่างก่อน ตอนนี้ก็ ความทรงจำ ตอนนี้ก็เป็นกระดาษที่วิเศษแล้วสินะ อืม ไหน มาดูจุดเริ่มต้นดีกว่า อืม นายยังมีชีวิตรอดอยู่หรอเนาะ โอเค เดี๋ยวฉันจะฉายความทรงจำให้ แต่ฉันขอเตือนนะ ตอนนี้ไปได้ละ เอ้า เฮ้ย บ้าอะไรกันเนี่ย เอา เอ๊ะ อ้าว อยู่ในคุกด้วย บ้าเหอะ ฉันอยู่ไหนเนี่ย พวกมันเอา เอาไอเทมวิเศษไปแล้ว แล้วไฟฉายของฉันก็ด้วย อ๋อ สร้อยคออีก โอ้โห ถูหัวหนักจังเลย ปวดหัวจัง <laughs> มันล็อก เดี๋ยวคนจะหนู เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง พลังของฉันอ่อนแอมากที่นี่ แต่ว่า ฉัน ฉันช่วยนายได้แค่นิดหน่อยนะ ฉันปล่อยนายแค่ได้เท่านั้น ไปได้แล้วล่ะ ก่อนอื่นเลยนะ นายต้องการสิ่งนี้ เอ๋ย ให้ save เถอะ โอเค ไปได้ละ ขอบคุณฮะที่ให้ save ประเด็นคือไม่มีไฟฉาย โอเค ดูแปลกๆ ดูแปลกๆนะ ไป มันบังทางฉันอยู่ อันนี้คืออะไรอะ โอเค เหมือนจะต้องหา ตรงนี้เหรอ เอ๊ะ ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ โอเคได้แล้ว พอเราเอามาใส่มันก็จะเปิดทางปะ ใช่ไหม เอ้ย ได้สิ เอ้ย ถูกแล้ว คราวนี้ก็ต้องหาสีแดง หาที่ใส่สีแดง ซึ่งมันเปิดทางตรงนั้น น่าจะไปทางนี้แหละ I think เอ้ย ใช่ใช่ ได้แล้วอีกหนึ่ง ต่อไปน่าจะสีม่วงไหม สีฟ้าโอเค ไม่ต้องคาดหวัง โอเค และ puzzle ก็มา ซึ่งมองยากมาก แต่ว่าเราจะทำได้ เอ้า มีทางไปก็ไม่บอกโทรหาตั้งนาน แค่อ้อมนี่เอง โธ่ โอเค มา เอ้า สีฟ้าเหรอ เมื่อกี้มองเป็นสีเขียว เจอสีม่วงแล้ว เอ๊ะ นี่มันร่างคนนี่ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ได้ชิ้นส่วนที่แตกหักแล้ว ถึงที่รักของฉัน เวนดี้ เธอคือโลกทั้งใบของฉัน นี่มัน เวนดี้อิเลแมนเหรอ แล้วก็ชิ้นส่วนที่แตกหักนี่ เกิดอะไรขึ้นถ้าฉันนำมันไปด้วย อ๋อ ก็ทางเปิดแล้วก็กลับบ้านได้ละ ใช่ไหม กลับได้เหอะ กลับได้เหอะ อย่าไปมัวมีปัญหาเลย เนอะ จริงไหม เอ้า เฮ้ นี่มันศพคนนี่ ทำไมมันกองอยู่ตรงพื้นล่ะ แล้วมันก็ดูเหมือน เอ๊ะ เหมือนการฆ่าตัวตายเลย ฉันปล่อยเขาอยู่คนเดียวดีกว่า อุ๊ย นี่มันคนประหลาดสองคนเลยเหรอ โอเค ฉันให้เขาเขาเห็นเราเขาให้เขาลิ้นพัน ฉันให้เขาเห็นฉันไม่ได้ เออ บางทีฉันอาจจะต้องใส่ชุดคลุมยาวนี่ เพื่อออกไป เนียนโปะ เนียนเป๊ะ เนียนเว่สีแดงคืออะไรอ่ะ หืม ผู้ชายคนนี้ใส่หน้ากากสีแกสีแดง บางทีเขาอาจจะเป็นผู้นำหรือเปล่านะ โอเค โอเค อืม ใส่หน้ากากสีแดงแล้ว นี่ นี่มันชุมนาเหรอ แล้วเขาคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดเหรอ คือรู้ได้ไงว่าชุมานาทั้งทั้งที่เห็นแค่ เห็นแค่ข้อความหรือว่าไอ้นี่วะ มันเห็นภาพด้วย โอ้ คุณหญิง นั่นเธอใช่ไหม นี่คุณเสร็จแล้วเหรอ ทำภารกิจเสร็จแล้วเหรอ นี่นายหุบปากไปเลยโง่ เขาต้องออกไปเช็คอะไรบางอย่างนะ เข้าใจไหม ก่อนที่ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น แกนั่นแหละหุบปาก ฉันเกลียดแก โอเค ถึงแม้ว่าแปลจะแปลไม่ได้แต่ก็เออ นั่นแหละ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ตกลงคือชูมานาไม่จริง เร็วๆเหอะ puzzle เนี่ย เร็วๆเหอะ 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 อึดอัดจะได้ โอเค โอเค ดู คือตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่าเราควรจะ โอเค ไม่ได้ โอเค ได้ละ สักที กว่าจะได้ ไหม อ้าว นี่มันของ อ้าว เขาไม่ไฟฉายของฉันนี่ คงต้องเอามันไปแล้วล่ะ ขอบคุณนะ นี่มันเหมือนแบบเครื่องรางของที่ฉันได้เลยนะ ฉันต้องเอามันกลับมา เกิดอะไรขึ้นอะ โอเค เปิดทางให้ด้วย นี่มันแปลกจังเลยนะ เราคงต้องออกแล้วก็ไปที่บ้านเจคอบก่อน โอเค ต้องไปบ้านเจคอบ อ่า ออกจากตรงนี้ ขอบคุณพระเจ้า ดังนั้นฉันต้องไปที่บ้านเจคอบแล้วล่ะ ไม่อยากจะใส่เสื้อแบบนี้อีกแล้ว ขอถอดก่อนแล้วกัน หึ รูปปั้นอย่างนี้เหรอ ทำไมมันมีอะไรซ่อนอยู่ใต้แคมป์ด้วยนี่ ตอนนี้ฉันคิดว่ามันซับซ้อนแล้วล่ะ โอเคดีไม่ต้องเดินเอง อ่ะ อันนี้ต้องเดินเอง <laughs> ได้
You won't stop me, kid.
เอ๊ะ
Look who I've got here.
พระเจ้า แม่
Say goodbye to mommy.
เกะเอามือออก มือโสโครกออกไปจากแม่ฉันนะ อ่า มา มาช่วยเราบ้าง ตอนนี้นายก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ เข้าใจไหม โอเค ให้ save ได้ฮะ เดี๋ยวฉันตามนายไป ปีศาจ อาไทไซยะ กำลังรอนายอยู่ เอ้า แล้วท่าเต้นแบบนั้นคืออะไร เดี๋ยวก่อน ปีนลงไป
Don't try to follow me, kid.
เฮ้ย อยากกิน ข้าวหมูทอดหมูกระเทียม
I'll make you wish you were never born.
ทอด หมูทอดกระเทียม มาสิเจ้าหนู เออ แล้วฆาตกรรมหนู ล่าสุด อันนี้ลงได้ปะ ไม่ได้ โอเค เปิดไฟหน่อยเถอะ มันจะมืดเกินไปแล้ว อันนี้ไม่ซับซ้อนแค่เขาวงกต โอเค ซับซ้อนก็ได้ เอ๊ะ คิดว่าทางนี้แหละ คิดว่าทางตัน อุ้ยไม่ตัน อย่าเพิ่งตัน อย่าเพิ่งตัน อ่า ไปได้ โอเคไป ไอแซคเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ววะยี่สิบกว่าๆแล้วมั้ง
Here to pay witness to my rebirth.
ฟังไม่ออกจ้า เออ แปลงร่างด้วย สุดยอดนะ
Break free from your stone tomb.
สู้ๆฮะไอแซค เดี๋ยวก่อนไม่ได้ อ่า ฉันบอกว่า เอามือออกไปจากแม่ฉันซะ โอ้ ไปเลยเจ้าหนู หาไฟแล้วก็ เผา เผาพวกเครื่องรางนั้น อืม แล้วก็เพื่อทำลายคำสาปนะ โอเคเข้าใจไหม เดี๋ยวฉันจะหยุดปีศาจให้เอง จำไว้ว่า ปล่อยให้ไฟ อะไรนะ โอเค ไม่เข้าใจ เร็วเข้า พวกเราไม่มีเวลานะ อันไหนคือบอก นี่คิดไปเองใช่ไหมว่าเขาบอกว่าจะไอ้นี่ให้อะ ได้หนึ่งอันละ แต่ว่าเรามันมีสิบอัน โอเค เยอะมาก โอเค อันสุดท้ายแล้วใช่ปะ นี่คือโน้ตฆ่าตัวตายของพ่อแก ดูสิว่าพ่อแกเขียนอะไรไว้ ดู ดูว่าพ่อแกรักแกแค่ไหน รักแกแค่ไหน ฉันรู้นะไอ้แซค ว่านั่นไม่ใช่แก ไม่ใช่นาย ฉันรู้ว่ามีบางอย่างอยู่ใน อยู่ข้างในตัวนาย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่แฟร์กับนายเลย แต่ว่า แกต้องปล่อยไอ้แซคได้แล้วล่ะ ปล่อยความโกรธออกมา และปลดปล่อยให้เป็นอิสระ โอเค ไอแซค ไอแซคขึ้นชีพ ไอแซค ฉันรู้ว่านั่นไม่ใช่นายใช่ไหม ฉันรู้ว่านายไม่เคยทำอะไรแบบนี้ ฉันคิดว่าครอบครัวนายก็รู้ ตอนนี้นายก็คงต้องพักแล้วล่ะ ได้เวลาพักแล้ว นายนี่มันฮีโร่ตัวจริงนะเชส ตอนนี้นายได้ปล่อย ปลดปล่อยที่ดินแห่งนี้ให้พ้นจากคำสาปแล้ว เอ้า ครอบครัวของเรา พวกเรายังจำได้ ว่าทำอะไรกันในวันนี้ กลับบ้านกันเถอะไอแซค ชนหนูลูก อ๋อ แม่ดีใจที่ลูกยังปลอดภัยนะ พวกเราทำมาได้แม่ พวกเราทำมาได้ แม่รักลูกนะเจส แม่ต้องขอด้วย ขอโทษด้วยสำหรับ โอ้พระเจ้า เธออยู่นี่นี่เอง ทำไมเธอไม่กลับบ้านกัน เธอไม่ต้องการที่จะรู้หรอก โอ้ ผมคิดถึงคุณจริงๆนะ เมื่อที่คุณเมื่อคุณไม่อยู่บ้านอะ นี่ เมื่อพวกเราคิดอะไรกันอยู่เนี่ย ผมรักลุยส์ แล้วก็รักเจสด้วย และแน่นอนว่าพวกคุณคือโลกทั้งใบของผม ผมปล่อยคุณไม่ได้อีกแล้ว ฉันก็รักคุณนะ งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่านะ บ้าเหอะ เกมนี้มันโคตรยากเลย หึ ทำไมมันดูมืดอ่ะ บ้าอะไรกันเนี่ย อ๋อ เราคือคนที่จะโดนคำสาปคนต่อไปสินะ เจ้าคือทายาทคนต่อไป